ครับ <coughs> อันนี้คือ มันคือหยังนี่
แก่นขามครับ
แก่นผักขาม
ครับ
มันอยู่เป็นต้นแม่นบ่
ครับ มาเป็นต้นนะครับ
บาดนี้เฮาสิเฮ็ดหยังนี่กับมันเนี่ย มากึ่งมาจั่งซี้แล้วนี่
เฮ็ดกลดครับ เฮ็ดซุปเปอร์กลดครับ กลดใหญ่ครับ
เฮ็ดซุปเปอร์กลด
ครับ กลดใหญ่ครับ
เอาวิธีอันนี้ได้แล้วมันบ่หัว บาดนี้ยังหยังบาดนี้ สิ่งที่ขาดเหลือ
ครับ ยังบาก
ต้องบากซะเกินแม่นบ่
ครับ
บาดนี้ใส่ อันนี้แม่นหยังนี่
อันนี้ริ้วมันครับ ซุปเปอร์กลด
ป๊าด สิบ่ได้ตัดเขาอีกตินี่
เมตร 40 ครับ
ถามความรู้สึกเถาะ ตอนไปเอาไม้นี่มานี่ จั่งใดก็กับฤาษี
โอ้ย ตัดไปตาแล้ว <laughs> มันสิเหี่ยวแห้งก่อนเด้ว่าซั่น เฮ็ดยากว่าซั่น
ได้ฟ้าวไปเอามา
ได้ฟ้าวไปเอามาครับ
จักดิ้วทั้งเบิด
42 ครับ
42 เฮ็ดมื้อละจักชั่วโมง
มื้อละ 2 ชั่วโมงครับ
โอ้ อันนี้คือ มันเป็นหนึ่งความตั้งใจแม่นบ่นี่
ครับ โอ้ ตั้งใจไว้เฮ็ดกลดใหญ่สามหลังครับ ปีนี้จักสิแล้วบ่นี่
อันนี้เฮ็ดไปให้ผู้ใดก่อนตัวนี้
นี่เฮ็ดถวายหลวงปู่วัดบ้านท่าตูมครับ
เอ้า อย่างดูคือเยิ้มจั่งซั่นบาดนี้
โอ้ มันผ่าไม้ว่าหั่นนี่ครับ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยครับ
โอ้ ต้องมีประสบการณ์แม่นบ่
ต้องมีประสบการณ์ครับ
อันนี้ถือว่ามีประสบการณ์แล้ว
ครับ มีประสบการณ์ครับ แผลใหญ่กว่าที่เฮ็ดมาครับ
เอา สิพยายาม เฮ็ดกลดนี่มีธรรมะหยังบ่เนี่ย เอา มันต้องมีธรรมะประกอบดีในการเฮ็ดกลดนี่ อย่างเช่นว่ากลดหนึ่งคัน นั้นหรือคือปรางมาสนี่ เพิ่นว่า
กลดนี่ครับ เพิ่นว่า คันเฮาสิไป เพิ่นว่าบุรุษ โอ้ เรียกพี่น้อยแฮงแท้
โอ้ สิฟังธรรมะดีเดี๋ยวนี้ อันนะมันจัง
เพิ่นว่าบุรุษนี่ควรมีความพยายามจนกว่าจะประสบความสำเร็จครับ
โอ้ จังได้ชื่อว่าบุรุษ
ครับ จังได้ชื่อว่าบุรุษครับ
เอา
ชาติว่าเป็นอาสาไนยแล้วก็ต้องเป็นอาสาไนยต่อไปครับ
เอา โอเค อันซุมนี่เฮ็ดหยังซั่นนี่
อันนี้ริ้วตั้งมันครับ โอ้ ย้อนค่าริ้วตั้งนี่ครับ ยังว่าอัน
ได้แผนมาริ้วตั้ง
ได้แผนริ้วตั้งครับ 2 ทุ่มยังบ่ายอยู่
เอา มหาสันกำลังวิจัยเรื่องการเฮ็ดกลด จบคลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะครับเนาะ มื้อใหม่ค่อยพ้อกัน เอามื้อละหน่อย มื้อละหน่อย จนกว่ากลดสิแล้วครับ